อีไหนดูหน้าสิ ว้าว เดี๋ยวจะเดินนำไปก่อนนะ ไปลุงอ้วน
ครับผม
ไป ลุงอ้วน
ถือเองถือเอง
ลุงอ้วนนำไป นี่ให้ลุงอ้วนนำไปครับผม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ไป
เออไม่ปิวมาตามมา ตามมา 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 ตามมาสิ ไปไปไป ไหนมีของอะไรบ้างพี่อ้อย
มีของอะไรอ่ะ
มีของอะไรให้ปล้นบ้าง
มีอันนี้ใช่ไหมล่ะจะเอาไว้เชน่าใช่ไหมอ่ะ
ใช่
นี่ไงนี่ไงไปเอาลังมาเร็ว
ฮะ
เอาลังนี่เอา
เอาลังอะไรอ่ะ
ใส่ลังไปปะ
โอ้ไม่มีลังเลย
ได้ของแล้ว
เดี๋ยวพี่อ้อยพี่อ้อยออกมาก่อน มาเอาของก่อน
เอาของอะไร นี่เอาอันนี้ก่อนมาเร็วนี่เอาของไปนี่ก่อน
นี่มาอันนี้ก่อนแป๊บนึง
นี่เอาอันนี้ไปก่อนนี่ลังใหญ่เลยเอาว่าเนี่ย
โอเคโอเคโอเคนี่เดี๋ยวเจ๊
ดีแม่งมึงนะลังใหญ่
ไม่เป็นไร
ดีแม่งมึงนะลังใหญ่เลย ตาแหก ทำไม
มาเร็ว
โอ้ยขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
รีบร้องมือเย็นมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
Day to you.
โอ้
อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน
สาธุสาธุสาธุ
ไปเลยเปิดไฟ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ดู
ขอบคุณขอบคุ
นี่นี่นี่
สวยไหม
ณ
ไหนเหมือนเจ้าของวะเนี่ยเหมือนเจ้าของวะเนี่ยดูดิ
อุ้ยสวยจังสวยจังสวยจังเลย
โอ้โห
เออเหมือนเจ้าของวะเนี่ย
นี่ตั้งใจทำมากคือรักษาทั้งชีวิต
โอ้ยขอบคุณ
โอเค
ว้าว สวยมากค่ะ มา Happy Birthday พี่อ้อยวันนี้นะคะกี่ขวบแล้วคะเนี่ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
มันจะหลุด มันจะหลุด
ไม่บอกเลย
<laughs>
46แล้วค่ะ
เย
เย
ขอ้พรให้ตัวเองหน่อย
้ โอ้ยขอบคุณมากเลยขอบคุณขอให้ทุกสิ่งอย่างประสบความสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆคิดปุ๊บได้ปั๊บคิดปุ๊บได้ปั๊บเลยนะคะสาธุสาธุ
เย้
ขอบคุณมากเลยน่ารักที่สุดเลยเนี่ยสองคนหัวเนี่ยนี่น่ารักที่สุดเลยน้องน้ำผึ้งกับดีกับน้องอาร์ตน่ารักมากเลย
โอเค เย้
<laughs>
ขอบคุณมากขอบคุณมาก โอ้ยเก่งอ่ะ